แห่เป็นห่วง ไมค์ ภัทรเดช ร่างกายทรุด หมอสั่งของดเดิน พระเอกสุดฮอต ไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี ที่ล่าสุดต้องเข้าพบแพทย์เป็นการด่วนด้วยอาการปวดหลังช่วงล่างอย่างรุนแรง จนต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์และทำการกายภาพบำบัด ล่าสุดคุณหมอสั่งงดเดินงดออกกำลังกาย โดยหนุ่มไมค์ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมว่า หายจาก ไอ จี ไปหลายวัน อยู่กับการหาหมอและกายภาพ ปวดขา สะโพก หลังล่างมากๆ นอนไม่ได้มาสี่วันแล้ว พยายามทั้งหาหมอ กินยา ทั้งกายภาพ ทั้งฝังเข็ม แต่ก็ไม่ดีขึ้น ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร อาจจะสะสมมาจากการฝึกและเล่นบู๊เยอะตอนนี้คือทรมานนอนไม่ได้ ใครมีที่รักษาเกี่ยวกับเส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อแนะนำได้นะครับ ยังไงก็ฝากละครคืนนี้เป็นกำลังใจให้คุณสงกรานต์ด้วยนะครับ ซึ่งภายหลังผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามไปยังไมค์ อัครเดช พระเอกชื่อดังถึงสาเหตุของอาการป่วยในครั้งนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เผยกับสื่อมวลชนว่าเมื่อ สี่ถึงห้า วันก่อนอยู่ๆผมก็ปวดหลังล่างและสะโพกขามากครับ นอนไม่ได้มา สี่ถึงห้า วันครับ ปวดจนตื่น บางคืนปวดมาก ตื่นมาตีสี่ ผมต้องลุกขึ้นมานวดตัวเอง แล้วก็ยืดร่างกายกว่าจะดีขึ้น หกโมงเช้า ถึงจะได้นอน นอนได้สักพักก็ปวดนอนไม่ได้อีกแล้ว ปวดจนทนไม่ไหว ก็ไปโรงพยาบาลพบแพทย์ หมอก็ทำกายภาพ และก็ให้ทานยา ก็ยังไม่ดีขึ้นครับ วันนี้เลยตัดสินใจฝังเข็ม กำลังรอดูอาการครับ สำหรับสาเหตุหมอวินิจฉัยว่ากล้ามเนื้อยึดตึงสะสม ปกติรักษา สองถึงสาม วันก็ดีขึ้นแล้ว เลยแนะนำให้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจอย่างละเอียดหาสาเหตุเพิ่มเติม อาจเกิดขึ้นที่ผ่านมาผมฝึกการแสดงแอคชั่นค่อนข้างเยอะ เวลาถ่ายทำฉากหนึ่ง มันก็มีหลายคัท บางทีเราเหนื่อยก็นั่งพัก เลยไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อ แล้วต้องไปเข้าฉากต่อเนื่อง รวมถึงที่ผ่านมาอาจจะออกกำลังกายหนักเกินไปครับ ตอนนี้คุณหมอให้พักรักษาร่างกายไปก่อน งดออกกำลังกาย เดินน้อยลง งดเคลื่อนไหวเร็วครับ และผมขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และแฟนคลับทุกท่านที่เป็นห่วงถามไถ่อาการ และแนะนำทางคุณหมอการรักษาโรงพยาบาลต่างๆ กันมามากมายขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวดีขึ้นจะอัปเดตอาการเรื่อยๆ แต่ยังไงต้องหายเร็วๆนี้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มไมค์หายไวๆด้วยนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ